7 บาดแผลในใจของคน extrovert หรือคนร่าเริงที่หลายคนไม่เคยรู้ 1. คนร่าเริงรักเพื่อนเขาทุกคน แม้จะดูเป็นคนที่ energy สูงและเข้าสังคมเก่ง แต่ในใจลึกๆ เขามักตั้งคำถามเสมอว่า ในวันที่เขาเงียบไปจะมีใครคิดถึงเขาอยู่ไหม 2. คนร่าเริงยิ้มเก่งพูดเก่ง แต่ไม่เคยพูดเรื่องที่เจ็บที่สุด เขารู้ว่าถ้ายิ้มจะไม่มีใครตั้งคำถาม แต่ในใจลึกๆกลับมีบางอย่าง ที่ไม่เคยพูดกับใครได้เลยแม้แต่กับตัวเอง 3. คนร่าเริงเวลาที่เขาโดนแซวแรงๆ โดยเฉพาะในจุดที่เขาไม่มั่นใจ เขาจะยิ้มไว้ก่อนเหมือนมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ความจริงคือเขากำลังสะสมบาดแผลที่ไม่มีใครเห็น 4. คนร่าเริงมีเพื่อนเยอะเพราะใครๆก็อยากอยู่ใกล้ แต่ในวันที่เขาไม่มีพลังกลับไม่มีใครยอมอยู่เฉยๆเพื่อฟังเขาบ้าง เหมือนเขามีคุณค่าแค่ตอนที่ทำให้คนอื่นนั้นยิ้มได้ 5. คนร่าเริงมักเป็นที่ปรึกษาที่ดีของทุกคน เขาคือคนที่ใครๆก็ระบายด้วยได้เสมอ แต่ในวันที่เขารู้สึกอ่อนแอกลับไม่มีใครอยู่ให้เขาระบายได้เลย 6. คนร่าเริงเข้าใจอารมณ์คนอื่นเก่ง แต่เขามักลืมดูแลใจตัวเอง เขาอ่านความรู้สึกคนอื่นได้แม่นยำ แต่เวลาตัวเองเจ็บกลับไม่มีแม้แต่เวลา หรือโอกาสที่จะเยียวยาหัวใจตัวเองเลย 7. คนร่าเริงกลัวการถูกลืม พลังที่เขาให้กับทุกคนไม่ใช่เพราะเขาไม่เหนื่อย แต่เพราะเขากลัวว่าถ้าวันหนึ่งเงียบไป จะไม่มีใครคิดถึงเขาเหมือนที่เขาคิดถึงทุกคน เพื่อนๆรู้ไหมแค่เติมพลังให้เขาง่ายๆด้วยคำว่า วันนี้เหนื่อยไหมเดี๋ยวเราไปอยู่เป็นเพื่อนสำหรับคน extrovert แล้วนั่นคือพลังใจชั้นดีสำหรับเขา และเขาพร้อมจะกลับมาตอบแทนพวกคุณด้วยความสนุกอีกครั้ง